สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel สนุกสนานกันนะครับ แล้วก็ enjoy กันเวลาไปดูคอนเสิร์ตหมอลำเนาะทุกคนก็ชอบกัน แต่สำหรับแพรวๆเนี่ยบางคนก็ โจมตีเธอเยอะ แล้วก็วุ่นวายกับเธอมากเกินไป จุกจิกนะครับน่ารำคาญ คือแพรวๆเนี่ยล่าสุดเลยนะ ล่าสุดปฏิเสธละครช่องมากสี เผยคิวไม่ว่าง อันนี้คือความในใจ ความในใจคือแพรวๆเขาบอกว่าคิวเขาไม่ว่าง ลั่นไม่ใช่แนวทางของตน เพราะอะไรครับ แพรวๆเนี่ยเขาเป็นนักร้อง แล้วก็แสดงละครได้นิดหน่อย แต่ด้วยความที่ว่า เขาเนี่ยมีงานเยอะ แล้วงานเนี่ยมันคู่กับเขาคือมันคู่ควรอะ สิ่งที่เรามีอยู่มันก็มีคุณค่าพอแล้ว คือเขาจะไม่โลภมากที่จะเอาเงินที่จะหาอย่างอื่นมาเสริมทัพ เอาแค่พอเบาๆเช่นขายสินค้าออนไลน์นะครับ หรือจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นโปรเจกต์เล็กๆของเขา เรียกได้ว่าแต่ละคนในวงการหมอลำเนี่ยคือทุกคนเดิน คนละเส้นทาง นะครับ จะมีความถนัดความชอบแตกต่างกันออกไป หลายคนชอบบอย หลายคนชอบนกพงศกร หลายคนอชอบ บิ๊กฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีอะไรที่หลากหลายกันออกไป นี่คือวงการหมอลำ ซึ่งความเป็นหมอลำแพรวๆก็ยังคงเฉิดฉายแล้วเป็นอันดับหนึ่งหมอลำซิ่งไอดิวให้นางเป็นอันดับหนึ่งหมอลำซิ่งนะ เพราะว่านางเป็นคนแก้สถานการณ์ได้ดีและนางเป็นคนที่อยู่เป็น ถ้าคนที่อยู่ไม่เป็นโดนด่าขนาดนี้เละขนาดนี้นะครับ ไปแล้ว ออกจากวงการไปแล้ว นะ ไปอยู่ บ้านสวนคนเดียวสบายใจ นะครับ แต่นางสู้ไง นางยิ่งยุยิ่งว่าเหมือนนางยิ่งดันทุลังสู้ เพราะว่าสิ่งที่นางไม่เคยผิดและไม่เคยทำผิดนางก็จะยืนหยัดแล้วก็สู้ต่อไปจนตัวตาย ยิ่งมีน้องซันมาเสริมทัพนะครับ ทัศนคติทุกอย่างการพูดคือน้องไม่ตายใหม่ มาอยู่กับแพรวๆด้วยแล้วก็โอ้โหมันพยาค่ะนะมั่นทั้งคู่นะแอดยูชอบแบบนี้ชอบชอบจริงๆเลยไอ้คนมั่นๆเนี่ยนะเพราะอะไรครับ เพราะว่าความมั่นเนี่ยมันทำให้เรา มีพลัง เมื่อเรามีพลังงานเยอะๆเราก็จะส่งพลังงานส่งไปหาลูก ลูกจะได้มีพลังงานเหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับ บิ๊กก็มี energy ดีนะครับ แพรวๆกับป่าปีก็มีพลัง energy ดีเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย เขาส่งพลังให้กับเด็กๆมีความมั่นใจอะไรที่ผิดคือคนต่างประเทศเขามองว่าสิ่งที่ผิดพลาดอ่ะมันคืออดีตแล้วมันก็ผ่านไปเขา ให้เริ่มต้นใหม่และให้โอกาสใหม่ได้อีกครั้ง นะครับคนไทยเนี่ยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยนะมันก็จะ คนละบริบทกัน ล่าสุดแพรวพราวแสงทองนะครับหมอลำสุดฮอต ออกมาเผยผ่านบ้านฟ้าแล้วก็ได้รับการติดต่อให้ร่วมแสดงละครจากช่องมากสีชื่อดัง แต่เจ้าตัวเนี่ยได้ปฏิเสธไปด้วยเหตุผลเรื่องตารางงานที่แน่นขนาดและยืนยันว่าไม่สามารถ รับได้จริงๆเนาะเพราะว่างานชีเยอะมากนะครับเลยไม่สามารถรับได้แพรวพราวเนี่ยเผยเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าถึงแม้จะรู้สึกเป็นเกียรติที่มีผู้ใหญ่ให้โอกาสแต่เมื่อพิจารณาแล้วพบว่าทางของเขาแนวทางของเขาเนี่ยของละครเรื่องดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ตรงเส้นตรงเส้นทางเดินนะครับและภาพลักษณ์ของตนในฐานะศิลปิน ก็คือศิลปินหมอลำอ่ะนะอาจจะไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่เหมือนกับฝั่งของยูกิอย่างยูกิเนี่ยคือ สิงโตลำซิ่งใช่ไหมครับเขาก็จะเป็นเป็นแนวที่แบบว่าเออขายขายความนางเอกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเออโอกาสอาจจะไม่ตรงเส้นทางภาพลักษณ์ ของตนคือฐานะศิลปินหมอลำ จึงขอตัดสินใจปฏิเสธอย่างสุภาพ ก็ถือว่าจบกันได้ด้วยดีนะแต่อาจจะมีบ้างแบบว่าถ้าเกิดว่าต้องการเมื่อไหร่จะเรียกตัวใช้ด่วนเลยนะครับเออก็มีบ้างนี่คือมารยาทของการอยู่ร่วมกับสังคมซึ่งแพรวพราวเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วแพรวพราวเป็นคนมีมารยาทดีนะครับแล้วก็เอาตัวรอดได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกสถานการณ์ แฟนๆเข้ามาให้กำลังใจพร้อมชื่นชมในความชัดเจนและความมุ่งมั่นของแพรวพราวที่เลือกเดินบนเส้นทาง ศิลปินหมอลำอย่างภาคภูมิใจนะครับนี่ก็คือการ ปฏิเสธของนางนะ การปฏิเสธของนางเนี่ยคือ มันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน และอีกอย่างหนึ่งนะครับต้องบอกก่อนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาตัดสินใจเอง นะครับเขาไม่ได้ให้ใครมาตัดสินใจให้เขา เขาตัดสินใจของเขาเอง นะแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาเขาทำงานเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาต้องมีสมาธิกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อเขาเลือกสองอย่างเกรงกลัวว่าจะ มีอะไรที่ผิดพลาดแล้วก็ทำออกมาได้ไม่ดีทั้งสองอย่างเขาก็เลยต้องตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อ ปากท้องเพื่อชีวิตเพื่อลูกถูกไหมครับเออจริงๆบางคนเขาก็ขยันเนาะแต่ความขยันมันวัดไม่ได้กับการที่เรารู้สึกว่าเพียงพอแล้ว มันวัดกันไม่ได้ครับคนขยันก็ขยันไปเขาไม่มีตังค์เขาก็ขยันหาเงินขยันหาแรงบันดาลใจสู้กันต่อไปถ้ายังมีแรงและยังไหวแพรวพราวอายุจะสี่สิบแล้วนะครับชีก็ผ่านมาเยอะเรื่องประสบการณ์เรื่องการทำงานไม่ใช่ว่าชีไม่เคยทำอะไรมาเลยแต่ด้วยความที่ว่าหนึ่งอายุด้วยแล้วก็ เขาอยู่กับน้องซันนะบางครั้งเขาคุยง่ายนะเขาบรีฟงานกันนะเขาก็ทำตามที่เขาบอกแล้วก็ลิเกกับหมอลำมันก็เป็นส่วนหนึ่งอยู่ในหัวใจของแพรวๆกับซันแล้วนะครับการที่จะออกไปแสดงละครเนี่ยมันอาจจะดีใจรู้สึกว่าฉันเป็นดาราฉันอยู่ในช่องมากสีฉันรักในการเล่นละครแต่พอถึงเวลาจริงๆปุ๊บมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่มีการจ้างเกิดขึ้นเพราะว่าทุกคนเขาหวังในตัวแพรวๆทุกคนชอบแพรวๆคนอื่นไม่ชอบช่างมันแต่มันก็มีพวกที่ชอบแพรวๆเหมือนกันฉะนั้นมันจึงไม่หมดหวังนะครับมันจึงไม่หมดหวังกับการที่มีความคาดหวังกับงานที่จะออกมาดีนะครับดังนั้นอ่ะเขาก็เลือกงานก็ถูกต้องแล้วที่เขาไม่เอาช่องมากสีนะครับเขาไปที่ งานเลยนะครับ นะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปตอนนี้ก็คือแพรวพราวเลิกงานแล้วเนาะอ่าโอเคสวัสดีครับ